ครับผม ก็อย่างแรกก็เป็น timer นะครับผมที่จะใช้ สำหรับเป็นตัวเปิดปิดปั๊มน้ำนะครับผม กำหนดเวลาว่าเราจะจ่ายน้ำ ตามช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำเนาะ แล้วก็มีท่อ ไมโครนะครับผมท่อเส้นเล็กแล้วก็ ท่อเส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมท่อ PE ครับผม แล้วก็ มี ขาปักน้ำหยดนะครับผม ขาปักน้ำหยดต่อกับท่อ ไมโครเส้นเล็กนะครับผมแล้วก็มี หัวต่อมินิสปริงเกอร์นะครับผมเจาะท่อ PE ครับผม สองตัวนี้คือตัวเจาะท่อ PE ครับผมอย่างตัวนี้เนาะการใช้งานของเขาก็จะ นี่ครับเอาด้านแหลมๆนะครับผม เจาะลงไปปึ๊บ เจาะเสร็จแล้วมันเป็นรูแล้วเราก็ใช้ หัวต่อมินิสปริงเกอร์กดลงไปปึ๊บเนี่ยเป็น ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นตัวเจาะเหมือนกันครับผมแต่ตัวนี้ จะใช้บีบเอาครับผม เสียบเข้าไปตาม ร่องเลยครับผม เสียบ ท่อเข้าไปแล้วก็เราก็จะบีบ มันก็จะมีหัวกดเนี่ยเห็นไหมครับเราบีบหัวมันก็จะกดแทงเข้าไปในแทงให้ท่อ PE อ่ะเราเป็นรู ครับผม แทงเสร็จเราก็ ใช้หัวนี้ กดลงไป เนี่ยครับผมใช้งานนี้ครับผม ครับก็เดี๋ยวจะมา ใส่หัวมินิสปริงเกอร์กับขาปักหัวน้ำหยดให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งอันนะครับผม ก็ วัดสายไมโครนะครับว่าเราจะเอายาวเท่าไหร่นะครับผม วัดแล้วก็ ตัดเลยนะครับ ก็เสียบ มันเข้ากับ ตัวขาปักหัวน้ำหยดเนาะเสียบท่อไมโครเข้าไป อีกด้านก็เสียบกับ ข้อต่อมินิสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยกดลงไปเลย ให้แน่นๆครับ ก็เรียบร้อยครับเนี่ยก็จะได้ ขาปักหัวน้ำหยด1อัน เรียบร้อยนะครับเนี่ย มาดูในส่วนของการเจาะท่อ PE บ้างครับผมก็ ตัวเจาะนะครับผม ถ้าเรากลัวมันเจาะไม่ตรงตามแนวครับเราก็อาศัยเส้นสีส้มนะครับผม ของท่อนะครับผมเป็นแนวเจาะนะครับ ก็เราจะกดลงไปเลยเนาะใช้ด้านแหลมๆมันนะครับผมเจาะลงไป กดลงไปเลยนะครับ เนี่ยก็จะลงก็ เสร็จแล้วก็จะได้รูแบบนี้นะครับผมก็ ใช้ ขาปักหัวน้ำหยดที่เราต่อประกอบไปแล้ว2ด้านเมื่อกี้ครับผม เสียบลงไปเลยครับเสียบลงไป ตามรูที่เราเจาะนี่ครับผม กดลงไปเลย จะแน่นหน่อยนะครับผมเนี่ยแค่นี้ครับผม เสร็จละแล้วก็ ง่ายๆครับผม ครับเรามาดูการต่อท่อ PE กันบ้างนะครับผมก็ เราก็ตัด ท่อ PE สวมกับปั๊มน้ำนะครับผมแล้วก็ ลองเอา วางลงก้นถังดูนะครับว่า เพื่อที่เราจะได้วัด ความยาวของท่อ ที่เราจะประกอบครับผมเพื่อต่อไปยัง ต้นเมล่อนนะครับผมอันนี้ผมทำจำลองให้ดูเฉยๆนะครับผมก็สมมติว่านี้เราต่อไปยังแปลงเมล่อนของเรา อันนี้ขาปักน้ำหยดที่ผมทำให้ดูครับผมก็เนี่ย เราก็จะเสียบไปเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยครับผม ข้อต่อที่ใช้ต่อกับ ท่อก็ จะมีหลายแบบครับก็ ข้อ90องศาหรือว่าข้อแยก3ทางหรือว่าใครจะต่อ แยกไป เป็น2ลาย3ลาย4ลายอะไรก็ใช้ตัวนี้แยกไปนะครับผม ที่จริงแล้ว <coughs> มันจะมีตัวล็อก เข้ากับตัวนี้แต่ผมขี้เกียจใส่ครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้งานจริงก็ใส่ตัวล็อกนี้ด้วยนะครับผมนี่ผมต่อให้ดูเฉยๆครับผม ก็อาจจะไม่ได้ใส่นะครับ ครับอันนี้ก็ ผมต่อเสร็จแล้วนะครับผม ใส่น้ำในถังเรียบร้อยครับผมก็ ก้นถังก็จะเป็นปั๊มนะครับผมต่อท่อขึ้นมา ปึ๊บ ลงมาอย่างนี้ครับผมแล้วก็ วิ่งไปตามท่อ PE แล้วก็จะแยกไปตรง ขาปักหัวน้ำหยดนะครับ ที่เราจะต้องติดตั้งเพิ่มตรงนี้ก็คือ ตัวการป้องกันการลักน้ำครับผม อย่างสมมติว่าถ้าเราไม่ติดตั้งตัวนี้นะแล้วก็มันจะทำให้ เวลาปั๊มมันเดินแล้วปั๊มหยุดไปแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดการลักน้ำครับผมน้ำของเราจะไหลออกจนหมดถังนะครับผมมันก็จะไหลออก ไปตามหัวน้ำหยดครับเพราะว่า ระดับหัวน้ำหยดมันอยู่ต่ำกว่า ระดับถังน้ำนะครับผมถ้าเราไม่ใส่การลักน้ำตัวนี้ มันจะทำให้ น้ำไหลออกหมดนะครับผม ก็ต้อง ติดไว้นะครับผมการลักน้ำครับผม สมมติว่าปั๊มมันหยุดเดินแล้วเนี่ย อากาศก็จะเข้าไปนะครับผมก็จะไม่เกิดการลักน้ำครับ สำหรับการต่อท่ออะไรพวกนี้ก็คงจะไม่ต้อง ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทุกขั้นตอนครับคิดว่าเพื่อนๆก็คงทำกันได้เองนะผมเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรครับผมก็ ตัดท่อเสียบข้อต่อตัดท่อเสียบข้อต่อเนี่ยก็ วัดไปตามหน้างานเราเลยครับผม ก็ง่ายๆครับผม ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กปั๊มกับ ตัว timer ไว้แล้วนะครับผม นี่ก็แสดงว่าพร้อมทำงานแล้วนะครับ ก็ อยู่ที่เราแล้วครับผมที่จะต้องตั้งเวลาให้ timer มันทำงานครับผม อย่าง timer ตัวนี้ตั้งเวลาได้ เปิดจ่ายน้ำได้ 17 ครั้งต่อวันนะครับผม อย่างสมมติว่าเราจะให้เปิดตอน 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมง 11 โมงเที่ยง หรือว่าเปิดทุกๆชั่วโมงก็ได้ครับผม เปิดชั่วโมงละกี่นาทีก็ได้ผมสมมติว่า 8 โมงเช้าเนี่ยเราจะจ่ายน้ำ2 นาทีเราก็ตั้งไปเลย เปิด 8 โมง ปิดตอน 8 โมง 2 นาทีก็คือ เราจะเดินปั๊ม 2 นาทีครับผม 9 โมงเราจะเอาเดินกี่นาทีก็แล้วแต่เราเนี่ยครับผม โปรแกรมเปิดปิดได้ 17 ครั้งต่อวันนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกเลยครับว่าจะเอาเปิด ตอนกี่โมงกี่โมงครับผม อย่างตอนนี้ผมตั้งเวลาเปิดไว้อยู่ที่ 7:45 นะครับผม ก็เดี๋ยวรอเวลาให้มันถึง 7:45 timer ตัวนี้ก็จะ ปล่อยกระแสไฟให้กับปั๊มน้ำเรานะครับผม อย่างผมตั้งไว้ 7:45 จะให้มันเดินอีก 2 นาทีครับ ก็จะไปปิดที่ 7:47 นะครับผม ก็ เดินปั๊มไป 2 นาทีครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวรอมันได้เวลาแล้วก็ timer มันก็จะจ่ายไฟเองครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่ ปั๊มเราจะทำงานแล้วครับผม ก็เวลา ที่เราตั้งใน timer ก็จะ ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ จะเปิดที่ 7:45 นะครับ คอยดูนะครับ นี่นะครับ ไฟขึ้นนี่แสดงว่า timer ได้ปล่อยกระแสไฟเข้าสู่ปั๊มเรานะครับ นี่นะครับ มีน้ำหยดตรงนี้ แสดงว่ามีแรงดันน้ำก็คือปั๊มเรา ทำงานแล้วนะครับ ก็ไปดูที่หัวน้ำหยดนะครับ หัวน้ำหยดเราก็จะมีน้ำจ่ายมานะครับผม น้ำก็จะหยดอย่างนี้นะครับผม ทุกหัวนะครับ น้ำก็จะหยดอย่างนี้นะครับผม ก็ในส่วนของอันนี้ผมก็จะ ตวงไว้นะครับผมเพื่อดูปริมาณน้ำครับผมว่า เราเปิด2นาทีเนี่ย เราจะได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะครับ <coughs> ปั๊มก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม จนครบ2นาที ครับน้ำก็ไหลไปเรื่อยๆครับผม ตามที่ timer เราตั้งไว้เราจะให้เขาปิดที่ 7:47 นะครับผมซึ่งจะครบ2นาทีพอดีนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า มันจะตัดตรง 7:47 หรือเปล่า เอานะครับ ปึ๊บน้ำก็จะหยุดนะครับผม หยุดใจครับผมเพราะว่า timer มันตัดละ จะสังเกตว่าไม่มีน้ำหยดแล้วผมแสดงว่าปั๊มหยุดทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอากาศเข้าไปก็จะทำให้ไม่เกิดการลักน้ำครับผมน้ำก็จะหยุดเดิน ไม่มีแล้วนะครับ <coughs> น้ำไม่ไหลครับผมหยดๆนี่คือน้ำค้างท่อนะครับ น้ำจะไม่ไหลนะผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดไอ้ตัวนี้ไว้อะ น้ำมันก็จะไหลออกไปเรื่อยๆนะผม จนกว่าน้ำในถังของเราเนี่ยจะหมดนะครับ เราจะมาดูนะครับว่า ไอ้วาล์วตรงเนี้ยมันจะทำงานยังไงนะผม เพราะว่าตอนปั๊มมันหยุดเนี่ย ต้องตั้งใจฟังเสียงนะครับผมว่ามันจะมีเสียงอากาศดูดเข้าไปนะครับผมสมมติว่าถ้าปั๊มเราหยุดนะครับ เดี๋ยวลองฟังดีๆนะครับผมเสียงอาจจะไม่ค่อยดังนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับผม สมมติว่าเราหยุดปั๊มปุ๊บ อากาศจะถูกดูดเข้าไปนะครับผม จะทำให้ไม่เกิดการลักน้ำครับ ก็เรามาดู ปริมาณน้ำที่เราตวงเมื่อกี้นะครับผมต่อ1หัวน้ำหยดนะครับผมว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราเปิดปั๊มไป2นาทีนะครับผม ปริมาณน้ำ2นาทีของปั๊มเราจ่ายได้ เท่าไหร่เนี่ย เกือบ200มิลลิลิตรนะครับผมสมมติว่าตีไปสัก200มิลลิลิตรแล้วกันเนาะ เป็นจำนวนเต็มจะได้คิดง่ายๆครับผม สำหรับน้ำที่เราวัดจากหัวน้ำหยดของเราต่อหัวนะครับก็เมื่อกี้เราเปิดไป2นาทีเนาะเราได้ประมาณ200มิลลิลิตรนะครับผม เราก็จะเอามาคำนวณปริมาณการจ่ายน้ำให้กับต้นเมล่อนของเรา ทั้งวันได้นะครับผมอย่าง วันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะจ่ายให้1ต้นเนี่ย1ลิตรต่อวันนะครับ ก็ เราก็จะ เปิด timer ในเวลารวม ก็คือ10นาทีนะผมก็จะได้1ลิตรพอดีเนาะ อย่างเช่นเราอาจจะเปิดที่8โมงเช้า เปิดไป2นาทีเนาะมันก็จะได้200มิลลิลิตร เปิดอีกทีตอน10โมง10โมงมันก็จะได้เป็น400เนาะ เปิดอีกทีตอนเที่ยงอีก2นาทีก็จะเป็น600เปิดอีกทีตอนบ่ายโมง ก็จะได้อีก200เปิดอีก2นาทีก็จะได้เป็น800แล้วก็ตอน3โมงอาจจะเปิดอีก2นาทีก็จะเป็น 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรพอดีครับผม ครับตัวเลขตรงนี้ที่อัตราการจ่ายน้ำของปั๊มเรานะครับผมก็จะเอามาคำนวณ เวลาการเปิดปิดปั๊มได้นะครับผมเพื่อจะดู ปริมาณน้ำที่เราจ่ายไปนะครับผม แล้วก็จะปรับ อัตราการจ่ายน้ำจากการตั้ง timer นะครับ ตั้งเป็นนาที กระจายให้ทั่วทั้งวันนะครับผมว่าเราจะ จ่ายน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับผมยังไงก็มาปรับที่ ไอตัว timer เนี่ยครับผม เพราะว่าตอนต้นกล้าเราลงกล้าใหม่ๆน้ำมันอาจจะใช้ไม่เยอะอาจจะใช้แค่วันละ400มิลลิลิตรเราก็ ตั้งให้มันกระจายทั้งวันนะผมให้ได้400มิลลิลิตรแล้วก็ต้นมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นโตขึ้นมันก็จะกินน้ำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จะปรับที่ timer นะครับผมว่าจะให้จ่ายน้ำ ที่ถี่ขึ้น หรือว่าปริมาณในเวลาที่นานขึ้นยังไงก็ แล้วแต่เราจะปรับเลยครับ ครับสำหรับการระบบการจ่ายน้ำแบบง่ายๆนี้เพื่อนๆคงจะดูแล้วคงจะเข้าใจได้ไม่ยากครับผม ก็มันมีอยู่แค่นี้ครับผมอุปกรณ์ก็มี timer มีปั๊มน้ำเนาะ มี ท่อ PE ข้อต่อ แล้วก็ ขาปรับหัวน้ำหยด สายไมโครแล้วก็ ข้อต่อมินิสปริงเกอร์ครับผมก็แค่นี้เองครับผมก็เราก็จะได้ระบบ จ่ายน้ำอัตโนมัติแบบง่ายๆนะครับผม เราก็แค่ผสมปุ๋ยลงในน้ำเนี่ยครับผม แล้วก็วัดความเข้ม วัด EC ครับผมว่าเราจะใช้ความเข้มเท่าไหร่ครับผม เนี่ยครับผมการจ่ายน้ำแบบง่ายๆครับผมไม่ได้มีระบบซับซ้อนอะไรครับผม สำหรับระบบการจ่ายน้ำแบบง่ายๆนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม ก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับ การ ทำระบบน้ำแบบง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณมากครับ